เอาพี่ต่อ พี่ต่อ แล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินบนจอ
เพลินบนจอ
โอ้โหวันนี้นะเรากำลังนั่งรถเราจะไปไหน
Okay.
ไปขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกัน
ใช่เหรอพี่แจน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วเราจะไปขึ้นเครื่องที่ไหนอะ
เราจะไปดูวิธีการทำฝนหลวง
ฝนหลวง ที่นี่มีเหรอนี่พิพิธภัณฑ์การเกษตรจะมีทุกอย่างแล้วไง
มีสิเพราะว่าน้ำก็เป็นปัจจัยหลักของการทำการเกษตรฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาภัยแล้งก็ต้องมีฝนหลวงขึ้นมาช่วย
โอ้โห อย่าบอกว่าที่นี่มีเครื่องบินนะไม่เชื่อหรอก
อ้าวก็นี่ไงเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบิน
เฮ้ยจริงเหรออ่ะงั้นคุณผู้ชมไปกันเลย
ใช่ ไปเลย
นี่เร็วๆๆลงมาลงมา
ไปเลย
เจนค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ
ทางนี้โน้นทางโน้น
ไม่ได้
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ ค่ะ
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ เครื่องไงทางขึ้นเครื่อง
ที่ไหน ลานเครื่องโอ้โห อันนี้คือเครื่องอะไรไม่เหมือนเครื่องบินที่เคยขึ้นเลย
ก็นี่ไงเครื่องบินส่วนตัวพี่ต่อ
โอ้โหนั่งได้กี่คนก่อน นั่งได้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นนิทรรศการจัดแสดงเครื่องบินนะครับที่ใช้ในการทำฝนเทียมหรือว่าฝนหลวงอยู่ที่อยู่พิพิธภัณฑ์การเกษตรนั่นเอง
อ้าว ค่ะ คันจริงไหมเนี่ยหรือว่าปลอมมา
จริงๆเลย
คันจริงที่ใช้งานจริง
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นลำจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เครื่องบินเนี่ยปลดระวางใช่ครับปลดระวางก็คือไม่ได้ใช้งานแล้วนั่นเองนะครับก็เอามาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเดิมเนี่ยเขาเคยนู่นอยู่บนท้องฟ้า
ค่ะ ปลดระวาง ใช่เพื่อให้คน เพื่อคนที่มาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงพระเกียรติคุณพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเรื่องของฝนหลวงนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
โอ้โหลำใหญ่มากขอเดินชมเลยได้ไหมคะ
ไปเดินดูดีกว่า
ได้เลย
นี่ มีใบพัดด้วย
อุ้ย น่ารักมากเลยนะเนี่ย
มันน่ารักเหรอ
ใช่เหมือนเคยเห็นอยู่ในการ์ตูนเลยการ์ตูนเรื่องอะไรนะพี่ต่อ
อะไรอ่ะ
การ์ตูนไง ในภาพยนตร์สามมิติของเราอ่ะมันมีเครื่องบินฝนหลวงด้วยนะ
อ๋อใช่มีเรื่องไหนบ้างพี่แจนเคยเห็นเรื่องไหนบ้าง
โอ้เรื่องอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ
เรื่องแรกเลยเรื่องที่หนึ่งเลยไงครับเรื่องของพ่อในบ้านของเราจะมีเครื่องบินฟิวผ่านมา
อ๋อ เรื่องอื่นมีไหมอัจฉริยะ
มีอัจฉริยะนวัตกรรมที่เราเพิ่งพาไปดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ ใช่ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่แบบมีเด็กๆเนี่ยอยากจะมาให้เรียนรู้ก็เรียนรู้ผ่านเรื่องของภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติได้อย่างเช่นเรื่องของพ่อในบ้านของเราเรื่องอัจฉริยะนวัตกรรม
ครับผม ใช่ ครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็มีนะเรื่องคิดถึงไม่ลืมเลือนก็มีเพราะมันเป็นโครงการแล้ว
Okay.
มีทุกเรื่องเลยเหรอโอเค
ก็กิจกรรม ใช่
นี่ตรงนี้เราอยู่ตอนที่เป็นปีกของฝนหลวง
ปีกของเครื่องบิน
เราอยู่ที่ปีกของเครื่องบินฝนหลวงค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
เราจะเห็นว่าปีกของเครื่องบินตัวนี้เครื่องบินลำนี้เขาเขียนว่าเกษตร605ด้วย
ก็คือเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการทำฝนหลวงหรือว่าฝนเทียมเพื่อที่จะใช้ในด้านของภาคการเกษตรอย่างถ้าเกิดเราเคยเห็นข่าวในอดีตนะเจอปัญหาภัยแล้งใช่ไหมครับเครื่องบินลำนี้ก็จะถูกส่งขึ้นไป
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะถูกส่งขึ้นไปจริงๆมันจะมีอีกหนึ่งลำพี่แจนเคยเห็นไหม
ไม่เคยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไหม
ลำอะไรอ่ะ
ไปดูก่อนเดินตามมาคุณผู้ชมเพราะจริงๆฝนหลวงหรือฝนเทียมเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องมีการตรวจสอบสภาพอากาศก่อนนั่นก็คือจะเป็นเครื่องเจ้านู่น
โอ้
อะไรครับผม
นี่มันห่อนี่นะ
ปลาปลากระเป้า
มันห่อเหรอ
ห่ออะไรห่
อ้าวเรียกอะไรห่อ
อหรือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับที่ใช้ในด้านของการตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะมีการทำฝนเทียมหรือฝนหลวง
อ๋อ ที่เขาจะบินขึ้นไปสำรวจดูใช่ไหมว่ามีเมฆเยอะไหมสภาพอากาศเป็นไง
ถูก ใช่มีอัตราความหนาแน่นการที่จะเกิดความแน่นไอน้ำให้ตกลงมากลายเป็นฝนมีความชื้นสัมผัสเท่าไหร่เขาก็จะมีตัวนี้ขึ้นไปตรวจสอบ
เหมือนแมงปอเลยอ่ะเห็นปะตรงนี้โอ้เหมือนแมงปอเลย
นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นเครื่องต้องบอกว่าเป็นเครื่องเพื่อนกันพอเครื่องนี้ขึ้นไปทำงานปุ๊บถัดไปก็จะเป็นเครื่องบินที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้
ใช่ อ๋อมาสองลำเลยเนาะแต่พี่ต่อบอกว่ามันเป็นเครื่องบินทำฝนหลวงมันจะทำได้ยังไงอ่ะพี่ต่อ
ใช่ ทำได้พี่แจนเคยดูหรือเปล่า
ไม่เคยดูไงสงสัยมากว่ามันจะทำไง
งั้นไปอ่านตรงนู้นไปอ่านเลยไปอ่านเลย
อุ้ยมีนิทรรศการด้วยเหรอคะ
ใช่ไปดูแล้วก็บอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหมเดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บนึงนะครับ
เป็นไงบ้างพี่ต่อ
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับก็จุดที่เรายืนอยู่ก็เป็นนิทรรศการเรื่องราวเกี่ยวกับการทำฝนเทียมหรือว่าฝนหลวง
ค่ะ แล้วมีความเป็นมายังไง
ก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสงฆ์นิกรบริเวณพื้นที่ทางภาคอีสานและเจอว่ามันเกิดภัยแล้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือขาดแคลนน้ำ
อืม
แต่มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นเป็นก้อนเมฆ และจะทำยังไงให้ก้อนเมฆเหล่านั้นเขาตกลงมากลายเป็นเม็ดฝนพระองค์ท่านก็เลยได้มีทฤษฎีเกิดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบ
อ่ะ
นี
โอ้โห้ อันนี้นะคือตำราฝนหลวงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นตำราที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะคะพระองค์ท่านทรงคิดค้นและก็ได้พระราชทานพระราชดำริแก่หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล
ครับผม ครับ
ในเรื่องราวของการทดลองการทำฝนหลวงนั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะครับพี่ต่อกับพี่แจนก็มีเป็นวีดิทัศน์
ใช่ค่ะ
สิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานพระราชดำริไว้ให้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
นี่ในอากาศมีเม็ดอากาศ เม็ดฝนคือไม่ใช่เม็ดฝนมีอนูฝน ทั่วไปความชื้นเป็นความชื้นแล้วก็ ต้องใส่วัสดุอันนี้สูตรหนึ่งก็คือเกลือมันดูดความชื้น ก็เข้ามา กลายเป็นเมฆ จากเมฆนี้ ก็จะต้อง ทำให้ อันนี้ใส่ความร้อนหน่อยให้มันขึ้นมันก็ขึ้นไป สูง สูงมากสูงมากในนี้ก็มีเขาเรียกว่า circulation คือการหมุนเวียน ของลม มันขึ้น ขึ้นแล้วตรงนี้ก็ลงขึ้นลงขึ้นลงหมุนเวียน เมื่อหมุนเวียนเม็ดฝนที่เกิดขึ้นในนั้นนะมันชนกัน ก็เป็นเม็ดฝนใหญ่ นี่ก็ ขึ้นไปแล้วมันลงข้างๆแล้วก็ขึ้นไปไอ้นี่ circulation คือจราจรของเม็ดฝน ขึ้นลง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  แล้วมันมากขึ้นถ้าเราเติม สูตรหนึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงจนกระทั่ง ข้างล่างนี่สีดำ เมื่อ สีดำแล้ว ก็เอา สูตรที่เย็นหน่อย ใส่ นี่สูตรสาม สูตรสามนี่คือเป็น ไม่ใช่ น้ำแข็งแห้งแต่ว่าใส่ที่ใส่เนี่ยจะใส่ ยูเรีย ซึ่งไม่เย็นมากนัก ก็จะทำให้ ฝนลง ตอนหลังเมื่อเย็นก็น้ำแข็งแห้งนี่ใส่ข้างล่างเลย ไม่ใช่ใส่ตรงนี้ ไอ้นี่สูตรนี่อันนี้ สูตรสี่ทำให้เป็นอย่างนี้แล้วก็เวลามาเป็นอย่างนี้แล้วมีหนวดนี่แล้ว ก็ใส่น้ำแข็งแห้งอยู่ เตี้ยนะ อยู่เตี้ย ฝนก็ถูกดูดลงมา ฝนก็ตก แล้วก็ ถ้าทำแบบอีกอย่างซึ่งเรือบินลำนี้มันไม่บินวันนี้ ต้องบินขึ้นไปสูง 20,000 ฟีต ไอ้พวกเล็กๆนี่ไม่ไหว มันช้า ก็นี่ลงมามันก็หมุน หมุนติ้วนะ แล้วก็มาทำให้เมฆข้างล่างมันมี circulation ดีขึ้น ก็ทำให้ฝนลงมามากๆถ้าไม่ดีก็ต้องแห่นางแมว Hair cat เดี๋ยวเราเขียนภาษาฝรั่งเพราะว่าจะได้ถ้าแห่นางแมวเดี๋ยวคนเขาบาบัวโร hair cat สมัยใหม่นี่
ครับผมและที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเป็นวิดีทัศน์เรื่องราวเกี่ยวกับการพระราชทานทฤษฎีหรือตำราฝนหลวงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับประชาชนชาวไทยเรา
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรชาวไทยด้วยดีเสมอมา
ครับผม
แล้ววันที่ 14 พฤศจิกายนค่ะพี่ต่อ
ครับ
รู้ไหมเป็นวันอะไร
วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์เพราะวันนี้วันเสาร์
ไม่ใช่ค่ะ เป็นวันที่มีความสำคัญกว่านั้นค่ะเป็น
ทำไมอ่ะ
วันพระบิดาแห่งฝนหลวง
โอ้
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ
ก็เหมือนกับเรื่องราวที่เราพามาดูวันนี้เลยสิ
ใช่ ดังนั้นใครที่อยากจะมาชมนะคะ เครื่องบินฝนหลวงลำจริงเสียงจริงตรงนี้ค่ะมาได้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรในโซนไหนคะ
ครับผม ในโซนนิทรรศการกลางแจ้งนะครับที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้เลยนั่นก็คือเครื่องบินที่ใช้ในการทำฝนเทียมหรือว่าฝนหลวงตรงนี้เล
ใช่ใครมาไม่ถูกนะบอกเลยค่ะว่ามาที่โซนเส้นทางสืบสานรักษาต่อยอด
ย
Wisdom Farm อยู่ข้างๆกันนั่นเองค่ะพี่ต่อ
ครับผม ใช่ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราสองคนก็พามารู้จักตรงนี้แล้วนะฮะอย่าลืมนะครับท่านที่ดูอยู่หรือคุณผู้ชมดูอยู่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้พวกเราเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานด้วย
ถูกต้อง ได้แล้วค่ะ พี่ต่อแต่ช่วงนี้คือรถติดมาก เดี๋ยวเรานั่งเครื่องบินกลับบ้านกันดีไหม
ใช่ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเครื่องบิน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับไป
ขึ้นเครื่องเลยนะ
พี่ต่อขับนะ
โอเคได้